สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้ง สำหรับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ ที่จะทำขึ้นในตอนนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีน หากก้าวเข้าสู่วันที่ 20 มกราคม ดวงชะตาของท่าน ต่อจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคม ทิศทางดวงท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง บางสิ่งบางอย่างเราต้องบอก เราต้องกล่าว เราต้องเตือนในบางเรื่องบางสิ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ในช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีน ดวงชะตาท่านหากดีก็ดีแบบใจหายกันเลยทีเดียว แต่ท่านก็จะมีบางเรื่องบางสิ่งเข้ามาดึง เข้ามาพัวพัน เข้ามาทำให้ท่านนั้นติดขัด ก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่ภาพรวมเกณฑ์ดวงชะตาของท่านได้รับแรงบวก แรงเสริม แรงสนับสนุนจากดาวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดาว พุธ ดาวอาทิตย์ ส่งผลให้ดวงชะตาของท่านดีกว่าที่ท่านคิด มีกว่าที่ท่านประเมิน หลายสิ่งหลายอย่างหากตั้งหลักได้ ชาวราศีมีนไม่ใช่ราศีที่จะมีอะไรมาฉุดมารั้งได้อย่างง่ายดาย แน่นอน ดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงนี้ ดวงชะตาท่านจะพบเจอกับสิ่งแปลกใหม่ เรียกได้ว่าท่านจะเป็นผู้บุกเบิกในหลายสิ่งหลายอย่าง งานท่าน เงินท่าน สิ่งที่อยู่รอบตัวท่าน มีโอกาสเปลี่ยนแปลง แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เป็นประโยชน์กับชาวราศีมีนอย่างแน่นอน ชาวราศีมีน มารับชมรับฟังรายละเอียดได้เลยค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกๆท่าน ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนาย ให้ท่านอธิษฐาน ขอให้ท่านนั้นดวงเปิด ดวงการเงินการงานเปิด นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับดวงชะตาเกณฑ์ราศีมีนต้องจัดว่าภาพรวม
เกณฑ์ดวงชาว
บอกว่าปีนี้เป็นปีของท่านอย่างแน่นอน จุดเปลี่ยนสิ่งจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในชีวิตท่าน หรือจะเป็นปีแห่งความทรงจำของท่าน นั้นปี 2569 ต้องเรียกว่าเป็นปีทองของชาวราศีมีน ส่วนใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างแน่นอน และจะเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาให้ตัวท่านนั้นไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมในรอบหลายปีทีเดียวค่ะ ชาวราศีมีนดวงชะตาท่านจะดีตั้งแต่ต้นปี งานท่านจะเป็นสิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุด และจะเป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงเรียงนามให้ท่าน เป็นสิ่งที่ท่านจะฝากความหวังได้อย่างแน่นอน สำหรับการงานของท่าน เรียกได้ว่าในตอนนี้ ชาวราศีมีนจะเริ่มตั้งหลัก ยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดจากความเพียรมานะพยายามของท่าน ถือว่าเป็นเรื่องมงคลเรื่องที่ดีอย่างมาก สำหรับชาวราศีมีน สำหรับงานของชาวราศีมีน ต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมา ท่านมานะด้วยความเพียรความพยายาม ท่านค่อนข้างที่จะมีจุดเด่น คือต้องการทำอะไรแล้วท่านจะโฟกัส เรียกว่าแทบจะ 100% ท่านจะตั้งหลักได้ ท่านจะมีความมั่นคง ท่านจะมีความเพียรมานะ มีความแน่วแน่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นข้อดีที่ยากที่จะลอกเลียนแบบสำหรับคนอื่น ชาวราศีมีน ก้าวเข้าสู่ปี 2569 ดูเหมือนว่างานของท่าน เริ่มที่จะส่งสัญญาณที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ใครที่เคยยืนอยู่กับที่ ย่ำอยู่กับที่ ดูเหมือนว่างาน หน้าการงานไม่ไปไหน ในช่วงที่ผ่านมา ให้ท่านลองสังเกต รอบตัวท่าน เริ่มที่จะมีจุดเปลี่ยน มีการส่งสัญญาณเกิดขึ้น มีงานของท่านนั้นจะมีการขยับหน้างาน จะไปอยู่ในจุดที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ หรือแม้แต่ตัวท่านเริ่มที่จะเป็น ที่พูดถึงในองค์กร ในหน่วยงาน เรียกได้ว่าเริ่มมีแสง เริ่มมีออร่า เริ่มมีคนพูดถึง สิ่งสำคัญก็คือความแน่วแน่ ความมานะของท่านนั้น จะนำพาตัวท่านไปอยู่ในจุดที่ดี ท่านจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสำคัญ ท่านจะเป็นส่วนหนึ่งของแบบแผน แบบโครงการ แบบโปรเจกต์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญ จะมีชื่อของชาวราศีมีนเข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปมีส่วนร่วม เรียกได้ว่าตัวท่านเริ่มที่จะมีคนพูดถึง ท่านยังคงได้รับโอกาส ที่เปิดกว้างรอท่านอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสจากหน่วยงาน โอกาสจากหัวหน้า โอกาสจากผู้ที่ตำแหน่งสูงกว่า หยิบยื่นให้ท่าน รวมกระทั่ง ครอบคลุมไปถึงคนที่อยู่ลำดับเหนือกว่า ท่านได้โอกาสมาแล้ว เขาสละสิทธิ์ เขาขอใบโอกาสนั้น ตกหล่นมาสู่ตัวท่าน เรียกได้ว่า ของท่านก็จะเรียกได้ว่าใครหยิบแย่งโอกาสดีๆจากท่านไปไม่ได้อย่างแน่นอน ตัวท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และในขณะเดียวกัน การที่ท่านนั้น หลังพิงขวาต้องการความช่วยเหลือจากคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ท่านนั้นต้องการไปขอความรู้ ขอความปรึกษา เพียงแค่ท่านเอ่ยปาก เขาก็พร้อมที่จะช่วยเหลือท่าน ก็ถือว่าในตอนนี้ท่านต้องการที่จะ พึ่งพิง ต้องการอาศัยใคร เรียกว่าท่านนั้นหันไปเจอทางไหนก็เจอกัลยาณมิตรที่ดี ถือว่าเป็นเรื่องที่จะดีทำให้ตัวท่านอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม หลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นใจให้กับตัวท่านยิ่งนัก ซึ่งภาพรวมทั้งหมดที่กล่าวมานั้น เริ่มที่จะเกิดขึ้น เริ่มที่จะส่งสัญญาณให้มีความชัดเจนเกิดขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังจากนี้ก้าวเข้าสู่วันที่ 20 มกราคม ทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสจะปรากฏให้ท่านพบเจอเกี่ยวกับการงาน ถือว่าเป็นการการันตีความมั่นคง เกี่ยวกับการงานของชาวราศีมีนอย่างแน่นอนค่ะ และในส่วนของงานเสริมอาชีพอดิเรกที่ท่านจะทำในยามว่าง หรือทำเพื่อความสนุกผ่อนคลาย ดูเหมือนว่าสิ่งที่ท่านลงมือทำ เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่าง เริ่มที่จะตั้งหลักได้ และเริ่มที่จะมีผลกำไร คืนทุนให้กับท่าน กลับมาเรียกได้ว่าสิ่งที่ท่านทำเพราะมีเวลาว่างทำเพื่อความสนุก ต่อไปนี้เริ่มที่จะต้องเอาจริงเอาจัง เพราะคนที่ตอบแทนท่านนั้นค่อนข้างที่จะเห็นกำไร ค่อนข้างที่จะมีเงินทุนคืนกลับมา เรียกได้ว่าท่านจะฝากความหวังไว้กับอาชีพเสริมก็ได้ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างเริ่มที่จะตั้งหลักได้ อะไรสิ่งรอบตัวท่านเกี่ยวกับงานเก่าเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนมกราคม เป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างจะชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างจะนำชี้นำทางไปในทิศทางที่ดี ถึงแม้ว่าท่านจะพบเจอกับอุปสรรคบ้าง ก็ตามเป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้โดยทั่วไป แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ประสบการณ์ของท่าน ดวงชะตาของท่านจะมองว่าปัญหาเหล่านั้นเป็นเรื่องที่สามารถผ่านพ้นได้อย่างง่ายดาย ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลับมาคิด ไม่ใช่เรื่องที่ต้องหนักใจ เป็นปัญหาที่ท่าน ก้าวข้ามผ่านไปได้ด้วยตัวเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องมงคล เป็นเรื่องเสริม หรือจะตั้งหลักปักฐานได้ เรียกได้ว่าท่านมีเงินเข้ากระเป๋ามากกว่า1หรือ2ช่องทาง หากท่านผ่านพ้นเดือนมกราคมเป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านวางไว้ เกี่ยวกับการงานจะเริ่มชัดเจน เริ่มเด่นชัดขึ้น และจะนำพาท่านประสบความสำเร็จ ชาวราศีมีน ให้จำปี 2569 ให้ดี จะเป็น1ปีอยู่ในความทรงจำของท่าน เกี่ยวกับการงานอย่างแน่นอน
เรื่องการเงิน ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมา ราศีมีนค่อนข้างที่ จะควักเงินเก่าออกมาใช้ด้วย เหตุผลใดก็คือเหตุผลหนึ่ง ไม่ว่าด้วยค่าใช้จ่ายท่านเอง หรือค่าใช้จ่ายจากคนรอบตัวท่าน ดูแลรับผิดชอบอยู่ในช่วงกลางเดือนมกราคมเป็นต้นไป จึงบอกว่าการงานของท่านยังคงต้องพึ่งพาการงานหากตั้งหลักได้ สิ่งแรกที่จะเบาบางลงก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าใช้จ่ายจิปาถะ ค่อยๆควบคุมได้เช่นกัน รวมไปถึงตัวท่าน เริ่มที่จะเหลือเก็บเหลือใช้ เงินออม มีเงินทุนเงินก้อนไปปิดหนี้ ปิดสิน และหลังชาวราศีมีน ปี 2569 ภาพรวมใหญ่ การเงินของท่านนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ท่านจะทำอะไรค่อนข้างที่จะมีเงินเหลือเก็บ มีเงินเหลือออม และยิ่งท่านต้องการที่จะเอาเงินทุน ไม่ว่าจะเป็นเงินร้อยไปแลกเปลี่ยนต่อยอดเป็นเงินหมื่น สามารถทำได้อย่างง่ายดาย แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการงานเป็นใจดีนักแล ค่ะสำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตา ชาวราศีมีนก็จบลงไปแล้ว ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปนี้ออกไปให้ดวงของท่านนั้นเปิด การเงินการงานเปิด สำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ